ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบห้า ทั้งครัวเรือนล้มลง เมื่อบารอนนูโอลุนได้ยินว่าเขาต้องจ่ายเพียงห้าเหรียญทองต่อเดือนเท่านั้น เอฟ ดอกจันดอกจันเคบ้านหลังนี้ราคาถูกมาก อย่างรวดเร็ว ซื้อมัน อย่างไรก็ตามเมื่อเขาคิดอย่างรอบคอบแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่น่าเชื่อถือเลยสักนิด กองทัพของเคอร์เต้อาณาจักรแห่งทะเลทรายจะมาในไม่ช้า หากเวสไวทาวล่มสลายบ้านจะถูกทำลายจากสงครามดังนั้นจึงยังเร็วเกินไปที่จะพิจารณาซื้อ เขาส่ายหัวถอนหายใจและพูดกับนายกเทศมนตรีบิไรชอว่า ฉันจะไม่ซื้อมันในตอนนี้ ฉันจะเช่ามันสักสองสามวัน นายกเทศมนตรีเมืองไวบิไรชอยิ้มและพูดว่าไม่มีปัญหาในการเช่าค่าเช่าวันละห้าสิบเหรียญเงิน บารอนนูหลุนรู้สึกสับสนเล็กน้อย แพงจัง ค่าเช่าแต่ละวันเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบของค่างวดซื้อบ้านตามมา นายกเทศมนตรีไวบิไรชอกล่าวว่าค่าเช่ารายเดือนประหยัดกว่ามีราคาเพียงห้าเหรียญทองเท่านั้น บารอนหนูหลุนพ่อของฉัน ทำไมค่าเช่าถึงสูงพอๆกับค่าติดตามผลการซื้อบ้าน เช่ากับซื้อต่างกันอย่างไร ปัญญาประกาศคู่ นายกเทศมนตรีของไวเบิร์ดกล่าวอย่างเคร่งขรึม เป็นราคาที่คุณพ่อตั้งไว้ตามที่เขาพูดธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทำงานในลักษณะนี้ ทั้งหมดนี้เป็นทางการดังนั้นจึงคุ้มค่ากอว่าที่จะพิจารณาซื้อโดยเร็วที่สุด บารอนนูโอลลันหยุดพูดและเขาพบว่าเมืองเวสวินเป็นสถานที่ที่ผู้คนคิดเงินมากเกินไปแต่กลับลืมมันไป เขาเป็นขุนนางบารอนและเป็นส่วนหนึ่งของอัศวินสายลม เขาอาจถูกยัดเยียดและไม่สามารถต่อรองกับคนอื่นได้เหมือนผู้แพ้ที่น่าสงสารเพื่อลดแรงกดดันของเขา อย่างไรก็ตามถ้าเขาเช่ามันสักสองสามวันและปล่อยราคาห้าสิบเหรียญเงินต่อวันเขาจะใช้เพียงไม่กี่เหรียญทองเป็นเวลาสี่หรือห้าวัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่ หลังจากจ่ายค่าเช่าเป็นเวลาสองวันและมอบเหรียญทองให้กับนายกเทศมนตรีของไวเบิร์ตแล้วบารอนนูโอลันก็ย้ายเข้าไปอยู่ในวิลล่าหลังใหญ่ได้สำเร็จก่อนอื่นเขาจัดให้ภรรยาและลูกๆของเขาและลุงสองคนป้าเจ็ดคนและป้าเจ็ดคนอาศัยอยู่ในวิลล่าหลักสาวใช้อาวุโสที่สุดก็อาศัยอยู่เช่นกันจากนั้นเขาปล่อยให้คนรับใช้และยามอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆรอบๆบ้านพักหลัก จากนั้นเขาก็ส่งสาวใช้ออกไปซื้ออาหารและกลับมาทำอาหาร อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้คาดหวังมากนักเกี่ยวกับวัตถุดิบที่เมืองสามารถจัดหาได้คงจะดีถ้าได้กินสเต็กไก่สักคำหรืออะไรสักอย่าง โดยไม่คาดคิดสาวใช้กลับมาด้วยสีหน้าแปลกๆหลังจากนั้นครู่หนึ่งนายท่านข้าเพิ่งไปเมืองเพื่อซื้ออาหารและซื้อของมากมายเมืองนี้พระเจ้าเมืองนี้น่ากลัวบารอนนูหลุนพูดแปลก ไมยมกจะไปกลัวอะไรสาวใช้หยิบพริกไทยถุงใหญ่ออกมาจากตะกร้าแล้วพูดว่านี่สิ่งนี้ในเมืองนี้ถูกกว่าที่คริสตัลแคนยอนถึงห้าเท่า อะไรนะถูกกว่าห้าเท่าบารอนนูหลุนตกใจสาวใช้หยิบถุงขนมออกมานี่หวานกว่าน้ำผึ้งกล่าวกันว่าลูกกวาดในเมืองนี้ราคาถูกกว่าน้ำผึ้งถึงห้าเท่านี่บาทหลวงให้ฉันชิมก่อนบารอนนูหลุนรู้สึกประหลาดใจอีกครั้งถูกกว่าอีกห้าเท่า สาวใช้หยิบเค้กออกมาอีกครึ่งชิ้นนายหญิงสิ่งนี้ต้องให้นางชิมนางจะต้องชอบบารอนนูหลุนเหลือบมองเค้กเพียงครึ่งเดียวก็ขมวดคิ้วทำไมมันเหลือแค่ครึ่งเดียวของที่คนอื่นกินก็สกปรกคุณให้เมียฉันกินได้ยังไง สาวใช้รีบพูดสิ่งนี้ถูกตัดไปขายยังไม่ได้กินเลยยิ่งไปกว่านั้นคือราคาแพงมากครึ่งหนึ่งเป็นเหรียญทองคำ บารอนนูโอลอลุนออาถูกต้องแล้วที่จะซื้อครึ่งหนึ่ง สาวใช้เริ่มนำของแปลกๆออกมานี่คือซีอิ๊วซึ่งกล่าวกันว่าใช้สำหรับปรุงปลานึ่งฉันชิมมันในเมืองและเรียนรู้วิธีทำกับผู้หญิงและปรุงให้อาจารย์ในภายหลัง นี่คือเต้าหู้ว่ากันว่าบดจากถั่วเหลืองมันนุ่มและอร่อยมากนี่คือโคคาโคลาที่ทำให้คุณมีความสุขทุกครั้งที่จิบนี่คือมันฝรั่งทอดของเลถ้าคุณกินกับโคคาโคลาคุณจะมีความสุขเป็นสองเท่า บารอนนูหลุนตื่นตาและสับสนเล็กน้อย แต่เพราะกิริยาท่าทางที่เป็นสุภาพบุรุษของเขาเขาจึงไม่เอะอะอะไรอีกนอกจากฟังสาวใช้อย่างเงียบๆจากนั้นโบกมือแล้วพูดว่าไปเตรียมอาหารเย็นโทรหาภรรยาและลูกๆของฉันลุงคนรองป้าเจ็ดคนและคุณป้าสามคนไปทานอาหารเย็นด้วยกัน หนึ่งชั่วโมงต่อมาครอบครัวของบารอนนูโอลุนรวมตัวกันรอบโต๊ะและหลั่งน้ำตาด้วยความรู้สึกสะเทือนใจ อาหารในเวสไวทาวสวยเกินไปจริงๆ ที เอล พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า beautiful ทั้งบ้านล้มตาย เช้าวันต่อมาเขายังคงจ่ายค่าเช่าต่อไปอีกสิบวันและไม่ยอมไป พยายามดูตัวเองว่าเวสไวทาว จะต้านทานการโจมตีของอาณาจักรทะเลทรายได้หรือไม่ ถ้าจัดการได้เขาจะซื้อบ้านและไม่ไปไหน ในกรณีของบารอนนูโอลุนเขาไม่ได้อยู่คนเดียวเขาเป็นคนแรกที่มาถึงเวสไวทาวขุนนางคนแรกที่ตกตะลึงเมื่อสงครามใกล้เข้ามาเรื่อยๆเวสวินทาวก็เริ่มนำผู้อพยพเข้ามาเป็นส่วนที่ดีที่สุด ผู้คนหนีออกจากทางเหนือแทบทุกวัน ทั้งพ่อค้าขุนนางและสามัญชนบางคนหนีไปเป็นร้อยบางคนเป็นผู้ลี้ภัยกับคนในครอบครัวสามหรือห้าคน เมื่อขุนนางตัวน้อยมาถึงเวสไวทาวเป็นครั้งแรกพวกเขาทั้งหมดดูเหมือนบารอนนูโอลุนหยิ่งผยองและต้องการแสร้งทำเป็นยิ่งใหญ่ในเมืองเล็กๆแห่งนี้อย่างไรก็ตามหลังจากเข้าไปในเมืองแล้วพวกเขาจะพบกับเกลียวที่โหดเหี้ยมทุกชนิดบนใบหน้าและหลังจากที่ใบหน้าของพวกเขาบวมเหล่าขุนนางก็ประพฤติตัวและไม่กล้าทำอะไรพวกเขาควักค่าเช่าจำนวนหนึ่งและเช่าบ้านเพื่ออาศัยอยู่ในระยะที่สองของเขตหวังเจียงอย่างเชื่อฟัง ส่วนคนจนที่หนีไปนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเช่นเดียวกับเหล่าขุนนางพวกเขากังวลว่าเวสไวทาวจะไม่สามารถต้านทานการโจมตีของอาณาจักรทะเลทรายได้ อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาวิ่งมาจากทางเหนือพวกเขาไม่มีม้าให้ขี่ไม่มีรถให้ขี่และพวกเขาก็อาศัยขาของพวกเขาพวกเขาเหนื่อยมากและแทบไม่มีอาหารแห้งเพียงพอตลอดทาง อย่างไรก็ตามเมื่อเข้าไปในเมืองพวกเขาพบว่าชาวเมืองธรรมดาในเมืองเวสไวดูเหมือนจะไม่ตื่นตระหนกกับสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นเลย ชาวเมืองที่นี่ใช้ชีวิตและทำงานอย่างสงบสุขโดยปราศจากแรงกดดัน และเมืองนี้ยังคงรับสมัครคนงานอยู่ทุกหนทุกแห่ง นายกเทศมนตรีของไวท์เบิร์ดได้โพสต์ประกาศการรับสมัครใหม่ โดยรับสมัครช่างไม้จำนวนมากสำหรับโครงการบ้านระยะที่ห้าของเขตหวางเจียง บทที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก อำนาจของทุน นายกเทศมนตรีเมืองเวสวินยังติดประกาศรับสมัครโดยรับสมัครช่างก่อช่างก่อหินช่างยกกระเป๋าและอื่นๆจำนวนมากเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับระยะที่สี่ของโครงการบ้านอิฐในเขตหวางเจียง โรงงานถุงน่องผ้าไหมก็ถือโอกาสออกมาวิ่งเล่น แมงมุมตัวน้อยที่ผสมพันธุ์ใหม่กำลังเจริญเติบโต ดังนั้นจึงมีความจำเป็นเร่งด่วนสำหรับกลุ่มคนงานหญิงที่เตรียมพร้อมเพื่อเข้าโรงงานเพื่อสังเกตการณ์และฝึกงานเป็นอันดับแรก เมื่อแมงมุมตัวน้อยที่เพิ่งได้รับการปลูกฝังสามารถเข้าประจำการได้ คนงานหญิงเหล่านี้ควรทำตามด้วย นายกเทศมนตรีของสโตนแคนยอนก็ออกมารับผู้คนเช่นกันกลิ่นของฤดูใบไม้ผลิใกล้เข้ามาเรื่อยๆเขาต้องการกำลังคนจำนวนมากในการไถพรวนในฤดูใบไม้ผลิฟื้นฟูที่ดินบางส่วนเพื่อการเพาะปลูกและเตรียมการหว่านบีทรูทและถั่วเหลืองต้องมีชาวนาจำนวนมาก ผู้คนที่หลบหนีไปยังเวสไวทาวรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าแทนที่จะปฏิเสธผู้ลี้ภัยเมืองกลับให้การต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่นด้วยท่าทางว่าเราต้องการคุณ เมืองนี้ยังมีบ้านที่มีค่าเช่าต่ำและเรียบร้อยจำนวนมากซึ่งผู้ลี้ภัยสามารถเช่าในราคาถูกและสามารถผ่อนชำระอย่างช้าๆเป็นเวลาสิบปีเพื่อซื้อบ้านเหล่านั้น ที่นี่คือสวรรค์มันคือสวรรค์คำถามเดียวที่นี่คือจะหยุดการโจมตีของอาณาจักรทะเลทรายได้หรือไม่ จู่ๆปากในเมืองเวสวินก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าจากเมืองเล็กๆที่มีประชากรเพียง สองพัน คนเป็นเมืองขนาดกลางที่มีประชากร ห้าพัน คน แน่นอนว่าสิ่งนี้ทำให้เกิดการทดสอบว่าแหล่งอาหารของเวสไวทาวสามารถจัดการได้หรือไม่หากเมืองไม่สามารถทนต่อการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของจำนวนประชากรได้ทุกคนก็จะหิวโหยในพริบตา แต่มีพ่อของพวกเขาร็อบบีอาหารหากเขาใช้เวลาสองวันในฟาร์มแห่งความสุขปัญหาการจัดหาอาหารจะได้รับการแก้ไข เป็นผลให้ผู้มาใหม่ในเมืองเวสวินต่างกังวลกับปัญหาเดียว กองทัพของอาณาจักรทะเลทราย พวกเขาจะมาเมื่อไหร่ ค่ำแล้วท้องฟ้ากลับมืดครึ้มอีกครั้ง เวสไวทาวจะเงียบสงบมากเมื่อเริ่มมืดแต่ตอนนี้มันต่างออกไปแม้ว่าจะมืดแต่แสงไฟก็ส่องไปทั่วทุกหนทุกแห่ง โดยเฉพาะในชุมชนเขตหวางเจียงซึ่งมีบ้านไม้หลังเล็กๆตั้งอยู่ยังมีหน้าต่างอีกหลายบานที่สว่างขึ้น วิลล่าของบารอนนูโอลันสว่างไสวยิ่งกว่าเดิม ซึ่งมีลูกบอลเล็กๆถูกจัดขึ้นและเขาได้เชิญขุนนางที่ลี้ภัยหลายคนมาที่สถานที่ของเขาเพื่อเต้นรำ แน่นอนเขาชวนร็อบด้วยแต่ร็อบชอบอ่างอาบน้ำมากกว่า เขาจะไม่ยุ่งกับการเต้นรำกับกลุ่มคนพื้นเมืองในยุคกลาง ลูกแก้วอยู่บนโต๊ะหินและพระพักตร์ของพระนางก็ปรากฏบนลูกแก้ว คุณสร้างเร็วเกินไป สมเด็จพระราชินีอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ พระราชาทรงอวยพระพรและกระแสลมอันแรงกล้าแก่แรงงานข้ามชาติหลายร้อยคน บ้านหลังใหญ่มักใช้เวลาสร้างสองสามทศวรรษจึงสร้างได้รวดเร็ว นี่เป็นวิธีที่ดีในการก่อสร้าง สำหรับจอมเวทธรรมดาแม้ว่าเขาจะทำได้เขาก็จะไม่ทำเช่นนั้น ร็อบยิ้มอย่างร้ายกาจที่ลูกบอลคริสตัล นั่นเป็นเพราะนักมายากลยังไม่ได้สัมผัสเมืองหลวงของพวกเขา ฉันจะบอกคุณว่าเมื่อเมืองหลวงเริ่มวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด ไม่ต้องพูดถึงนักมายากลที่หยิ่งยโส แม้แต่ราชาและจักรพรรดิยังต้องคำนับสู่เมืองหลวง ที เอล ทุนในแง่เศรษฐกิจ ราชินีตรัสว่าคุณหมายความว่าแม้แต่ฉันยังต้องยอมจำนนต่อทุน ร็อบยิ้ม เฮ้ตอนนี้คุณอาจจะไม่เชื่ออย่างแน่นอน แต่จะใช้เวลาไม่นาน เขาจงใจไม่พูดให้จบประโยคแต่ลากโน้ตยาวๆ ราชินียิ้มและพูดว่าคุณประเมินฉันต่ำไปราชวงศ์นั้นดีไม่ใช่แค่เงินเท่านั้นที่มีอิทธิพลต่อผู้คน ทันทีที่เธอพูดจบหมายเลขหนึ่งก็โน้มตัวมากระซิบว่าฝ่าบาทการประปาส่วนพระองค์ที่เราสร้างขึ้นบนถนนสว่างนั้นถูกขุนนางหลายคนเห็น พวกเขาคงอิจฉาจึงร่วมกันยื่นจดหมาย พวกเขาต้องการจะถือหุ้นบางส่วนในหนึ่งในเมืองที่สาบสูญ อืม ราชินีขมวดคิ้วและพูดว่านี่เป็นเรื่องของรัฐทำไมพวกเขาต้องการใช้ประโยชน์จากมัน หมอผีกระซิบว่าเงินในคลังแน่นจริงๆตอนนี้สงครามได้เริ่มขึ้นทางตะวันตกแล้ว และกองทัพในถ้ำเฟื่องงอจึงได้ต่อสู้กับกองทหารล่วงหน้าของอาณาจักรทะเลทราย ขณะที่ด้านข้างของถนนสว่างแนวหน้าของอัศวินแห่งมอนรามาถึงแล้วการสู้รบกำลังดำเนินไปหลายครั้ง ชนะหรือแพ้บ้างตอนนี้เงินกำลังลุกเป็นไฟหากเราใช้โครงการค่าธรรมเนียมรายปีที่เรียกเก็บล่วงหน้าโดยเมื่อ ร็อบบีเราจะยังคงหาเงินได้เพียงพอเพื่อสร้างการประปาในเมืองที่สาบสูญ ราชินีครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วถอนหายใจ เอาล่ะขุนนางได้รับอนุญาตให้มีส่วนร่วมในการก่อสร้างการประปาในเมืองที่สาบสูญ แต่พวกเขาสามารถได้รับสัดส่วนการถือหุ้นเพียง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และราชวงศ์จะต้องถือหุ้นมากกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บุรุษหมายเลขหนึ่งกระซิบ นอกจากนี้อุตสาหกรรมเค้กของเราได้รับผลกระทบเล็กน้อยเมื่อเร็วๆนี้ขุนนางผู้ชาญฉลาดตั้งกองคาราวานเพื่อไปยังเวสไวทาวน์ซื้อครีมและขนมในปริมาณมากจากนั้นใช้เวทมนต์รักษาความสดใหม่ พวกเขาขนส่งครีมและน้ำตาลกลับไปที่ไบรท์โรสเพื่อทำเค้กและเกลี่ยครีมบนเค้กเพื่อทำครีมเค้กด้วยวิธีนี้ต้นทุนของเขาถูกกว่ามากเราต้องสู้กับราคาของเขาแย่งตลาดส่วนใหญ่ไปส่วนแบ่งของรอยัลเค้กช็อปราชินี เธอหันไปมองลูกบอลคริสตัลมุมปากของเธอกดลงเล็กน้อยไม่พอใจนายร็อบคุณขายครีมให้นักธุรกิจคนอื่นเพื่อระงับธุรกิจของฉัน ร็อบกล่าวว่าเราไม่ได้ลงนามในข้อตกลงถ้าทำอย่างนั้นแสดงว่าฉันผิดสัญญาเพราะฉันไม่ได้เซ็นดังนั้นฉันจึงไม่ผิดอะไรคุณไม่คิดจะซื้อครีมแยกต่างหากมันไม่ใช่ฉันที่จะตำหนิฉันจะสอนคุณเพราะการแข่งขันทำให้นักธุรกิจฉลาดขึ้นเรื่อยๆหากไม่มีการแข่งขันตลาดจะไม่แข็งแรง แม้ว่าราชินีจะโกรธเล็กน้อยแต่เธอก็เข้าใจเมื่อได้ยินคำพูดของร็อบบี ถ้าไม่มีการแข่งขันใครจะคิดซื้อครีมจากร็อบบีแทนเค้กได้อย่างไร ร็อบบี้พูดด้วยรอยยิ้ม ในเวลาเช่นนี้คุณต้องใช้หัวคิดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ของคุณ ใช้หัวคิดหน่อยสิ ฉันเข้าใจแล้ว ราชินีไม่โกรธแต่มีความสุขเล็กน้อย ฉันควรเร่งพัฒนาวิธีการทำครีมด้วยตัวเองให้เร็วที่สุดเพื่อที่ฉันจะได้ใช้ประโยชน์จากต้นทุนและแขวนคอขุนนางนอกรีตที่ยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจของราชวงศ์ ขวา ร็อบพูดด้วยรอยยิ้ม อย่างไรก็ตามคุณยังต้องระวังตัว ถ้าขุนนางซื้อสูตรจากฉันคุณก็แย่แล้วเขาจะแย่งส่วนแบ่งการตลาดของคุณไปทั้งหมดก่อนที่คุณจะคิดครีมขึ้นมาได้ สูตรอาหาร จู่ๆความคิดแบล็กเมย์ก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของราชินี ฉันมีความคิด นั่นคือการติดสินบนผู้หญิงวัยกลางคนในเมืองเวสวินที่เรียนรู้การทำครีมและทำให้พวกเขาขายสูตรด้วยเงิน มันต้องน้อยกว่ามากซื้อสูตรจากคุณ ห้าห้าห้า ถูกเตอร์งอ ร็อบบี้ตบมือและหัวเราะ ฉันนึกถึงเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ การรุกล้ำเป็นทางลัดในการขโมยเทคโนโลยีจากฝ่ายตรงข้าม มันอาจจะโง่แต่ได้ผล บทที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ความตึงเครียดก่อนสงคราม แม้ว่าความคิดของเธอจะถูกเรียกว่าโง่ แต่ราชินีก็ไม่โกรธเลย เธอค้นพบสิ่งหนึ่งเธอเก่งกว่าร็อบในเรื่องการวางแผน การกำหนดนโยบายระดับชาติความร่วมมือและการเจรจาต่อรองผลประโยชน์อย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงเรื่องธุรกิจเธอไม่ได้สนิทเลยแม้แต่น้อย หลังจากคุยโทรศัพท์กับร็อบบีหลายวันเธอพบว่าร็อบบีไม่ใช่คนประเภทที่ชอบเรียกร้องความสนใจ เขามักจะให้ผลกำไรแก่ผู้อื่นและไม่รู้สึกลำบากใจเลย นอกจากนี้เขาไม่สนใจความร่วมมือมากนัก เขาไม่ชอบตกปลาในน่านน้ำที่มีปัญหาและไม่พยายามสร้างสมดุลของกองกำลังทุกด้าน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาจัดการเรื่องทางการทูตได้ไม่ดีเท่าเธอ เมื่อพูดถึงกลยุทธ์และแท็กติกร็อบบีไม่เคยทำเช่นนั้น เขาจะไปที่สนามรบโดยประมาทลินอเลอร์ เธอไม่เคยเห็นเขาจัดทัพเลยบางทีเขาอาจจะไม่ นอกจากนี้ยังมีโครงสร้างทางการเมืองของเมืองเวสไวซึ่งตอนนี้เรียกได้ว่าวุ่นวายแม้ว่าร็อบบีจะถูกเรียกว่าลอร์ดอย่างคลุมเครือ แต่เขาก็ไม่ได้วางตำแหน่งลอร์ด ศาสนจักรแห่งแสงสว่างและศาสนจักรแห่งความมืด นายกเทศมนตรีเมืองทั้งสามและขุนนางที่เพิ่งเข้ามาในเมืองได้จัดตั้งกองกำลังหลากหลายกลุ่มซึ่งไม่ได้สังกัดกัน และอาจกล่าวได้ว่าวุ่นวายจะเห็นได้ว่าโครงสร้างองค์กรของผู้ชายคนนี้ก็ยุ่งเหยิงเช่นกัน แต่คนยุ่งเหยิงที่ขี้เกียจเกินไปที่จะทำอะไรก็มีความสามารถในการทำธุรกิจอย่างมาก นอนอยู่บนเก้าอี้หินเขาสามารถทำเงินให้ลอยขึ้นหาและใช้จ่ายตามอำเภอใจและเห็นผู้คนโกรธ ในด้านการค้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสามารถเอาชนะร็อบได้เท่านั้น อันที่จริงเธอไม่ต้องตำหนิเธอไม่ได้ต่อสู้กับร็อบเพียงลำพัง แต่ร่วมกับทีมสุดยอดผู้แสวงหาผลกำไรจากคนรุ่นใหม่ ร็อบคิดวิธีเชิงพาณิชย์อย่างหนึ่งในยุคปัจจุบันขึ้นมาอย่างไม่ตั้งใจ และเธอต้องคิดอยู่นานกว่าจะคิดออก นาย ร็อบ สมเด็จพร้อมที่จะวางสายแต่ก่อนวางสายพระนางมีบางอย่างที่จะตรัสกับร็อบว่าคุณรู้วิธีที่จะหลบหนีจากการโจมตีของอาณาจักรทะเลทรายหรือไม่ อืมฉันตัดสินใจแล้ว ร็อบโบกมือของเขา ฉันจะตบพวกเขาและทำให้พวกเขาร้องไห้ แล้วพาพวกเขาทั้งหมดเข้าเมืองเพื่อเป็นอาชญากรที่กลับเนื้อกลับตัว ราชินี อาชญากรปฏิรูปผ่านแรงงานคืออะไร ร็อบพูดด้วยรอยยิ้ม เป็นการปล่อยให้คนเลวทำงานใช้แรงงานเพื่อเปลี่ยนแปลงร่างกายและจิตใจของพวกเขาและทำให้พวกเขาเป็นคนดี สิ่งนี้เรียกว่าการปฏิรูปผ่านแรงงาน แน่นอนว่าอาชญากรปฏิรูปผ่านแรงงานทำได้ ไม่ได้รับค่าจ้างดังนั้น พวกเขาจะได้รับมันฝรั่งเพียงบางส่วนเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะไม่อดตาย ห้าห้าห้า ฉันจะให้พวกเขาทั้งหมดกลายเป็นเครื่องจักรทำเงินของฉัน ราชินี ครู่หนึ่งเธอไม่รู้จะพูดอะไรใช้เวลาไม่กี่วินาทีก่อนที่ราชินีจะสัมผัสได้และกระซิบว่าคุณต้องระวัง เวสไวทาวขึ้นอยู่กับคุณคนเดียวถ้าฉันต้องการโจมตีเวสไวทาวฉันจะต้องหาทางวางแผนต่อต้านคุณตราบใดที่ฉันฆ่าคุณเวสไวทาวจะทำลายตัวเองเป็นไปไม่ได้ที่ผู้คนในอาณาจักรทะเลทรายจะไม่รู้เรื่องนี้แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ในตอนแรกแต่พวกเขาจะรู้ได้เมื่อแนวหน้าถูกคุณโจมตีกลับและจากนั้นพวกเขาจะพัฒนากลยุทธ์ต่อต้านคุณตอนนี้คุณกำลังเผชิญกับประเทศที่กำลังต่อสู้อย่างสุดกำลังกลอุบายแปลกๆเล่ห์เหลี่ยมไอเทมเวทมนต์สมบัติลับและสิ่งประดิษฐ์ต่างๆจะออกมาทีละอย่างดังนั้นคุณต้องระมัดระวัง ปัญญาประกาศคู่รับยิ้มขอบคุณมิสควีนที่เตือนฉันเกี่ยวกับทุกวิธีที่คุณสามารถใช้จัดการกับฉันในอนาคตคุณจะบอกว่าเพราะคุณไม่กลัวคุณจะไม่สามารถจัดการกับฉันได้ในอนาคตทำไมคุณถึงสนใจฉันมากขนาดนี้ล่ะ ราชินีทำหน้าจริงจังเพราะคุณช่วยฉันต่อต้านกองทัพตะวันออกของอาณาจักรทะเลทรายถ้าเวสวินทาวแพ้กองทัพนี้จะชี้ตรงไปที่ถนนสว่างและฉันจะถูกโจมตีอีกครั้งดังนั้นตอนนี้เราอยู่บนฝั่งเดียวกันไม่ปกติพอจะแนะนำอะไรหน่อยได้ไหมครับก็ปกติครับเอาละนั่นคือจุดสิ้นสุดของการเจรจาทางการทูตต่อของวันนี้โทรศัพท์วางสายราชินีมองดูลูกแก้วที่สูญเสียแสงไปและถอนหายใจอย่างแผ่วเบาคุณต้องอดทนไว้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลระดับชาติหรือเหตุผลส่วนตัวพระสุรเสียงของราชินีหยุดลงทันทีเมื่อเนโครแมนเซอร์วิ่งเข้ามาและเขารีบตะโกนว่าฝ่าบาทไม่อัศวินแห่งมอนดอราโจมตีในตอนกลางคืนการปิดล้อมเริ่มขึ้นที่ประตูตะวันออกตกใจอะไรราชินียืนขึ้นพร้อมกับแปรงและชุดยาวสีขาวของเธอก็กระพือเธอพันเสื้อคลุมสีดำไว้รอบตัวและคลุมชุดสีขาวของเธอร่างกายของเธอถูกห้อมล้อมด้วยความเศร้าโศกและสยดสยองในทันทีราวกับว่าเธอได้ปล่อยกลิ่นแห่งความตายออกมาปรากฏว่าเธอเป็นพลังจิตซึ่งเป็นฉายาที่เนโครแมนเซอร์จะได้รับก็ต่อเมื่อฝึกฝนจนสุดขีดเท่านั้น เธอสืบทอดสายเลือดของพ่อแม่และมีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ที่ยอดเยี่ยมเธออายุเพียงยี่สิบปีและยืนอยู่บนจุดสูงสุดของเวทมนต์แล้ว เธอยิ้มไปกันเถอะฉันจะไปที่ประตูตะวันออกเพื่อดูว่า มอนราทำอะไรได้บ้างขณะที่เธอยืนขึ้นมังกรโครงกระดูกตัวหนึ่งหมอบอยู่บนหลังคาของพระราชวังก็เงยหัวขึ้นฟ้าปล่อยมังกรที่น่ากลัวคำรามกางปีกออกและบินไปทางประตูตะวันออก ในขณะเดียวกันเวสไวทาวเริ่มเข้าสู่ช่วงตึงเครียดก่อนเกิดสงครามชาวเมืองใช้เวลาในการวางเก้าอี้และร่มกันแดดขนาดเล็กบนกำแพงเมืองเพื่อให้ตัวเองเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในการชมการแข่งขันแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ดูพวกเขายังสามารถสร้างรายได้จากการขายสปอตของพวกเขา ชาวเมืองกลุ่มใหญ่ที่เก่งในการคว้าโอกาสทางธุรกิจกำลังทอดมันฝรั่งทอดอย่างเมามันและแข่งกับเวลาเพื่อเตรียมของว่างที่ไม่เพียงแต่กินได้เองแต่ยังขายให้คนอื่นได้ด้วย ทุกคนกำลังยุ่งในบรรยากาศที่ตึงเครียดนี้ขุนนางและผู้ลี้ภัยที่หลบหนีต่างตกตะลึงบรรยากาศที่ตึงเครียดก่อนสงครามควรเป็นเช่นนี้หรือไม่ บารอนนูโอลอลูนอได้นำข้าวของทั้งหมดของเขาออกจากบ้านเช่าแล้วใส่เกวียนและคนของเขาก็มารวมตัวกันที่ประตูทางทิศใต้ของเมืองเวสวินหากเขาสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติเขาวางแผนที่จะใช้เวทมนต์ให้เต็มที่และเพิ่มสวิฟวินให้กับคนของเขาเพื่อหนีลงใต้ ขุนนางชั้นผู้น้อยอีกหลายคนกำลังต่อรองกับบารอนนูโอลันเพื่อให้เขามอบสำเนาของสวิฟให้พวกเขาซึ่งแน่นอนว่ามีไว้สำหรับหลบหนี อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาเห็นปฏิกิริยาของชาวเมืองพวกเขาอดไม่ได้ที่จะสับสนเล็กน้อยและเริ่มสงสัยในชีวิต ในเวลานี้จู่ๆขบวนรถก็ปรากฏตัวขึ้นนอกประตูทางทิศใต้ทีมของชาวเมืองวิ่งไปที่เวสไวทาวด้วยความเร็วที่แทบหยุดหายใจ บารอนนูโอลันรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าในขณะที่กำลังเกิดสงครามและเขาพร้อมที่จะหนี มีใครบางคนเข้ามาในเมืองเวสวิน พวกนี้เป็นตัวประหลาดแบบไหนกัน ทหารยามที่เฝ้าประตูทิศใต้หัวเราะเสียงดัง ช่างปูนและช่างตีเหล็กกลับมาแล้ว พวกเขาทำเงินได้มากมายในการสร้างการประปาบนถนนไบรท์ ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ต่อสู้ช้าลงเล็กน้อยในครั้งนี้ ทีมที่กลับมาคือคนที่เดินทางจากเวสไวทาวไปยังไบรท์โรดและช่างฝีมือแถวหน้าคือเมสันที่ช่วยร็อบบีสร้างหอเก็บน้ำ เมื่อเขามาถึงนอกประตูเมืองเมื่อเขาได้ยินคำถามของทหารรักษาการ เมสันก็หัวเราะและพูดว่า บ้าไปแล้วฉันเอาช่างมา ยี่สิบ คนและสอนพวกเขาสร้างหอเก็บน้ำ ฉันได้เงินมามากมายแต่ช่างฝีมือก็กลับมาอีกในเมืองใหญ่นี่สุดยอดจริงๆ พอผมสอนปุ๊บเขาก็ทำทันทีทำได้ดีกว่าผมถ้าไม่รีบกลับเขาจะมองว่าผมบ้านนอก ช่างตีเหล็กที่ทำท่อประปาก็ถอนหายใจเช่นกัน ฝั่งฉันก็เหมือนกันช่างตีเหล็กของราชวงศ์มีชื่อเสียงจริงๆ ฉันไม่ต้องสอนวิธีทำท่อเหล็กและท่อทองแดงให้พวกเขา พวกเขาทำได้ดีกว่าฉัน ฉันแค่สอนพวกเขาทำเฟาเช่ แต่ใช้เวลาไม่นานสำหรับเขาที่จะทำเฟาเช่ที่ดีกว่าฉันดังนั้น ฉันจึงต้องหนีพร้อมเงิน ทหารยามหัวเราะและเปิดประตู เมือง ทันทีที่ช่างก่อและช่างตีเหล็กเข้ามาในเมือง พวกเขาเห็นขุนนางกลุ่มหนึ่งอยู่ด้านหลังประตูเมือง ทำท่าราวกับว่าพวกเขาพร้อมที่จะหลบหนี และอดไม่ได้ที่จะพูดว่าเจ้าพวกนี้คืออะไร ทหารยามพูดด้วยรอยยิ้ม พวกเขาเตรียมพร้อมที่จะหนีแล้ว จะเกิดสงครามในไม่ช้า เมสันและช่างตีเหล็กหัวเราะพร้อมกัน หนีไป พวกเขาจะไปที่ไหน มีทะเลเลือดอยู่แล้วบนถนนไบรท์และถ้าเราชะลอเร็วกว่านี้เราทุกคนคงถูกสาดไปด้วยเลือดคุณเห็นไหมว่าตามมาด้วยกลุ่มคนที่หลบหนีจากไบรท์โรดเมื่อพวกเขาได้ยินว่าเวสไวทาวดี พวกเขาตัดสินใจมาที่นี่และดู เมื่อได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูดบารอนนูหลุนและกลุ่มขุนนางผู้ลี้ภัยก็รีบมอง ดูที่หลังหมู่ก็ตกใจมีผู้ลี้ภัยจำนวนมากอยู่เบื้องหลังพวกเขา ใบหน้าของเหล่าขุนนางกลายเป็นอัปลักษณ์เล็กน้อย ประตูหน้าเป็นหมาป่าและประตูหลังเป็นเสือ ปลอดภัยตรงไหน เมสันพูดด้วยรอยยิ้ม อย่าวิ่งไปมาขุนนางดูละครที่นี่พ่อจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวังท่านไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวัง สงครามกำลังจะเริ่มขึ้น ร็อบบี้ยังคงตกปลาอยู่ เขานั่งบนเก้าอี้หินตามปกติเหวี่ยงคันเบ็ดยาวออกมาและมองดูผิวน้ำ ในเวลานี้ลิตเติ้ลยี่ออกมาจากโบสถ์พร้อมอาวุธครบมือ สวมชุดแม่ชีสีน้ำเงินปืนสีเงินสองกระบอกห้อยลงมาจากต้นขา กระโปรงคลุมอยู่ไม้เท้าในมือเธอและกระเป๋าใบเล็กห้อยอยู่เอว ถุงบรรจุน้ำมนต์ยาปรุงยาผสมและอื่นๆอีกหลายขวดใบหน้าของเธอดูพร้อมที่จะทำสงคราม เธอไม่แปลกใจที่เห็นร็อบกำลังตกปลา แต่พูดอย่างเย็นชาว่าหยุดนั่งเฉยๆจิเกะเพิ่งบอกว่าแนวหน้าของอาณาจักรทะเลทรายกำลังจะมาในไม่ช้า และถึงเวลาที่คุณต้องลุกขึ้น ร็อบบี้พูดด้วยรอยยิ้มอย่าตกใจ มันไม่สายเกินไปที่จะจับปลาตัวนี้ ยี่น้อยชำเลืองมองทุ่นลอยบนผิวน้ำและพูดว่ามันสั่นอย่างรุนแรงถึงเวลาเสร็จสิ้นแล้วหรือยัง ร็อบบี้พูดอย่างเกียจคร้าน อย่ารู้สึกแบบนั้น ยี่น้อยพูดอย่างเย็นชา ถ้าอย่างนั้นคุณจับผีได้ไหม ดี ในที่สุดร็อบบี้ก็ขยับฉันจะดึงมันเข้าไปท้ายที่สุดฉันไม่ได้ขี้เกียจ เขาดึงคันเบ็ดอย่างแรงและกระแทกกับน้ำเขาก็จับเครื่องมือแปลกๆขึ้นมาจากน้ำได้โดยไม่คาดคิดลิตเติ้ลยี่มองซ้ายขวาอย่างตั้งใจแต่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ร็อบยักไหล่และพูดว่าโอ้ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจับหางของเรือเหาะวิเศษได้ อะไร ยี่น้อยรู้สึกสับสนเล็กน้อย คุณบอกว่าคุณจับอะไรได้ ของแบบนั้นมาติดในคลองนี้ได้ยังไง เฮ้ มันกัดเบ็ดได้ยังไง และทำไมมันถึงลอยและสั่นได้ สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรบนโลกใบนี้ มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ถามคนออกแบบดาร์กเบลดร็อบบีพูด คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระที่เข้าใจยากอีกแล้ว ยี่น้อยคว้าตัวเขาไว้ ลุกขึ้นไปที่ประตูทิศเหนือเพื่อป้องกันศัตรู ก็ได้ตกลงฉันจะไป ลิเลียนผลักรถเข็นไปทันทีร็อบย้ายจากเก้าอี้หินไปที่รถเข็น จากนั้นลิเลียนก็ผลักเขาไปทางประตูทิศเหนือ ลิตเติ้ลยีส่ายหัวและตามด้วยรอยยิ้มเบี้ยว ตามด้วยนักผจญภัยสามคนที่ตามมาติดติดรอยยิ้ม เมื่อกลุ่มมาถึงขอบประตูด้านเหนือ พวกเขาเห็นว่ามีการกระทำมากมายที่นั่น กำแพงเมืองปูด้วยโต๊ะและเก้าอี้เล็กๆ และชาวเมืองก็นั่งบนม้านั่งเล็กๆที่โต๊ะเหล่านี้พร้อมกับขนมทุกชนิดและโคคาโคลาบนโต๊ะ อัศวินเทมพลาและศาสนจักรแห่งความมืดนั่งอยู่ที่โต๊ะเดียวกัน ตัวอย่างเช่นแม่ชีน้อยทั้งสี่ที่นั่งโต๊ะเดียวกันจ้องหน้ากันอย่างโกรธเคือง ร็อบบี้พูดอย่างโกรธโกรธว่า เฮ้ในเมื่อพวกคุณเกลียดกันอย่านั่งที่โต๊ะ ภิกษุณีทั้งสี่กล่าวพร้อมกันว่าเราจะเฝ้าดูว่าพวกเขาจะแปรพักตร์หรือไม่ เมื่อภิกษุณีทั้งสี่พบหน้ากันแล้วพูดอย่างเดียวกันทันทีว่าโทษพวกเจ้าเสียแล้ว และเริ่มถ่มน้ำลาย ทันใดนั้นนายกเทศมนตรีของเวสไวทาวก็กระโจนเข้ามาและกระซิบว่าท่านพ่อผมมีเรื่องจะขอร้องท่าน ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่าโอ้เกิดอะไรขึ้นพูดมาสิ นายกเทศมนตรีของเวสไวทาวกระซิบว่าคราวนี้ฉันอยากจะขอให้คุณพ่อต่อสู้กับศัตรูให้ช้าลงหน่อย มันจะดีสำหรับคุณที่จะกำจัดศัตรูด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว แต่จะเป็นการเสียความพยายามของผู้คน ถ้ามันจบเร็วขนาดนี้ ร็อบอดไม่ได้ที่จะหัวเราะคุณเป็นผู้หาผลประโยชน์ฉันเห็น คุณต้องการให้ฉันเล่นนานขึ้นอีกหน่อยเพื่อดึงดูดพวกขุนนางและผู้ลี้ภัยจากที่อื่นให้ซื้อที่นั่งและของว่างเพื่อให้คุณสามารถทำเงินได้มากมาย นายกเทศมนตรีของเวสไวทาวหัวเราะฮิฮิแน่นอนฉันซ่อนมันจากคุณพ่อไม่ได้ฉันเรียนรู้วิธีหาเงินเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จากคุณพ่อ เขากระซิบว่าฉันไม่ได้สร้างกำไรให้ตัวเองแต่เพื่อชาวเวสไวทาวคุณเห็นไหมว่าบนกำแพงเมืองนี้มีโต๊ะและม้านั่งมากมายวางโดยชาวเมืองโบราณพวกเขายังทอดมันฝรั่งจำนวนมากมันฝรั่งทอดกรอบและทำขนมเล็กๆน้อยๆพวกเขารอโอกาสนี้เพื่อกอบโกยไม่ใช่หรือ คุณเป็นพ่อที่รักชาวเมืองมากที่สุดและแน่นอนจะช่วยให้พวกเขาได้รับเงินจำนวนมากจากขุนนางและผู้ลี้ภัย ร็อบบี้ดุด้วยรอยยิ้มคนเหล่านี้จากที่อื่นจะกลายเป็นผู้อยู่อาศัยในเมืองนี้ไม่ช้าก็เร็ว นายกเทศมนตรีเมืองเวสวินยิ้มใครบอกให้พวกเขาเช่าบ้านตอนนี้พวกเขายังไม่ได้ซื้อบ้านดังนั้นพวกเขาจึงยังไม่ได้ลงทะเบียนพวกเขาสมควรที่จะถูกเราเชือดเป็นแกะอ้วนเมื่อพวกเขาลงหลักปักฐานและเข้าใจจริงใจจริงจังหวะของเมืองเวสไวพวกเขาสามารถเข้าร่วมด้านทำเงินได้ ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าแนวหน้าของอาณาจักรทะเลทราย ร็อบบี้คิดเกี่ยวกับมันและใช่นายกเทศมนตรีมีประเด็นขุนนางและผู้ลี้ภัยเหล่านั้นไม่มั่นคงและต้องการหลบหนีในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง พวกเขาไม่ได้หยั่งรากลึกในเมืองเวสไวและไม่ถือว่าตนเองเป็นคนในท้องถิ่นเลย เป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเขาจะถูกคนในท้องถิ่นโกงเงินจำนวนหนึ่งพวกเขาจะโทษว่าไม่ได้รวมเข้ากับจังหวะของเวสไวทาว เราพูดด้วยรอยยิ้มเอาละตกลงแล้วฉันจะต่อสู้เรื่องนี้อย่างช้าๆและทำให้ดูเหมือนภาพยนตร์เพื่อให้ผู้ชมมีความสุขคุณบอกชาวเมืองให้ขยันขายขนมมากขึ้นและหาเงินจากพวกนั้นผู้ชาย นายกเทศมนตรีของเวสไวทาวชื่นชมยินดีขอบคุณมากสรุปคือพร้อมทุกอย่างเหลือเพียงการมาถึงของกองทัพแห่งอาณาจักรทะเลทรายเท่านั้น ไม่กี่นาทีต่อมาสิ่งแรกที่ปรากฏต่อสายตาของทุกคนคือหน่วยสอดแนมหลายตัวที่น่าสนใจคือหน่วยสอดแนมเหล่านี้ไม่ได้ขี่ม้าศึกแต่ขี่อูฐอูฐตัวใหญ่แข็งแรงด้วยผ้าคลุมศีรษะเกราะเบาบนตัวมีดพระที่คาดเอวและขวานสองเล่มบนหลังดูเหมือนว่าพวกเขาสามารถต่อสู้ได้ทั้งในระยะประชิดและระยะประชิด บิชอปเอลซี่ปรากฏตัวขึ้นและกระซิบข้างร็อบว่าคุณพ่อสิ่งนี้คือกองทัพที่มีลักษณะเฉพาะของเคออไรเตแห่งอาณาจักรทะเลทรายชื่อว่ามัมลุก ที เอล
มามูแอลยูเก้
หรือที่เรียกว่ามัมลุก ที เอล
มามูลิวเก้
มันเป็นคราวซวยของอัศวินขี่ม้าของเรา ร็อบบีถามด้วยความสงสัย โอ้ นี่คือทหารม้าของพวกเขาเหรอ บิชอปเอลซี่กระซิบว่าม้าตัวเล็กกว่าอูฐและเมื่อถึงเวลาสงครามมันจะถูกอูฐขย้ำจนตายและแน่นอนอัศวินของเราจะไม่สามารถทำอะไรได้ในภายหลัง ร็อบไม่ ได้ช่วยหัวเราะแล้วพูดว่าฉันเข้าใจแต่ฉันชอบอูฐพวกเขาทำงานหนักและใช้ง่ายสำหรับธุรกิจ บิชอปเอลซี่คิดว่าสิ่งที่พ่อชอบที่สุดคือการทำธุรกิจ ทุกอย่างหมุนรอบธุรกิจ เขาหันศีรษะทันทีและบอกอัศวินเทมพลาที่อยู่ข้างๆว่าหลังจากการต่อสู้จบลงทุกคนก็รีบออกจากประตูเมืองทันทีเพื่อนำอูฐกลับมาถวายพ่อ ทุกคน ร็อบยิ้มอย่างพอใจให้บิชอปเอลซี่ ดีมาก บิชอปเอลซี่พูดด้วยความเคารพผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณจะทำให้ดีที่สุดและทำหน้าที่ของตน คนแปลกหน้าที่เฝ้าดูอยู่ห่างๆคิดในใจว่าใครคือบิชอปและนักบวชคือใครความสัมพันธ์ระหว่างผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชายุ่งเหยิงไปหมด ทหารม้าอูฐมัมลุกที่มาสอดแนมได้วนเป็นวงกลมนอกเมืองและบางส่วนก็กลับไปในขณะที่คนอื่นๆเฝ้าดูเมืองจากไกลออกไปชาวเมืองไม่ได้แสดงความอ่อนแอแต่จ้องมองกลับไปที่กลุ่ม หน่วยสอดแนมประหลาดใจเล็กน้อยท้ายที่สุดตลอดทางจากคริสตัลแคนยอนไปยังเวสต์แกรนด์ผู้คนในหมู่บ้านและเมืองเล็กๆที่พวกเขาพบได้ละทิ้งหมู่บ้านและหลบหนีไปนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาพบกับเมืองที่มีการต่อต้านและดูเหมือนพวกเขาจะไม่เกรงกลัวพวกเขาเลย มันแปลกมากจริงหรือที่มีกองกำลังที่แข็งแกร่งในเมืองนี้ไม่สามารถตำหนิพวกเขาที่คิดมากได้แต่เดาจากสามัญสำนึกว่าต้องมีกองกำลังจำนวนมากมิฉะนั้นชาวเมืองจะมีทัศนคติเช่นนั้นไม่ได้ หน่วยสอดแนมกระซิบและในไม่ช้ากลุ่มแนวหน้าก็มาถึง นี่คือกองทัพที่มีทหารมากกว่า สามพัน คนครึ่งหนึ่งมาจากทหารม้าอูฐมัมลุกและอีกครึ่งหนึ่งเป็นทหารราบซึ่งดูแตกต่างจากนักดาบและอัศวินของอาณาจักรแกรนอย่างสิ้นเชิง พวกเขาแต่งกายด้วยจดหมายลูกโซ่เสื้อคลุมและผ้าคลุมศีรษะและพวกเขาทั้งหมดดูชั่วร้ายโดยมีมีดพร้าห้อยอยู่ที่เอว ร็อบยังเห็นผู้ชายรูปร่างผอมหลายคนในชุดคลุมห้อยอยู่รอบๆหลังการต่อสู้มีเครื่องประดับบนศีรษะแปลกๆมีขนแปรงที่คอและมีตุ๊กตาวูดูแปลกๆอยู่ในมือ ร็อบอดไม่ได้ที่จะหัวเราะโย่พวกนั้นไม่ใช่หมอผีเหรอ ถูกเตอร์งอบิชอปเอลซี่กระซิบว่ามีหมอแม่มดมากมายในอาณาจักรทะเลทรายที่เก่งเรื่องการใช้ยาพิษและรักษาทหารพวกเขายังมีหมอผีจำนวนมากที่เก่งเรื่องการใช้เวทสายฟ้าและใช้คาถาแปลกๆเพื่อดลใจทหารเมื่อต่อสู้ทำให้พวกมันกระหายเลือดและดุร้าย ร็อบบีพูดด้วยรอยยิ้มฉันเข้าใจแล้วน่าสนใจมากนายพลชั้นนำของกองทัพแนวหน้าของอาณาจักรทะเลทรายเป็นชายวัยกลางคนสวมชุดเกราะเบาและมีมีดพร้าสองเล่มคาดเอวเขาแต่งตัวเหมือนทหารทั่วไปแต่ชุดเกราะของเขาดูหรูหรากว่ามีเครื่องประดับอยู่บนชุดเกราะตุ้มหูทองคำที่หูแหวนทองคำหลายวงที่คอแหวนทองคำหลายวงที่ข้อมือและแหวนทองคำที่ข้อเท้าเขาถูกปกคลุมด้วยแหวน หากคุณถอดแหวนทองคำทั้งหมดบนชายคนนี้แล้วหลอมเป็นเหรียญทองคุณจะได้รับเหรียญทองหลายสิบเหรียญ หน่วยสอดแนมหลายคนเข้าหานายพลและกระซิบบางอย่างกับเขาจากนั้นเขาก็มองไปที่เวสไวทาวจากระยะไกลและจมอยู่ในความคิด มาถึงตอนนี้เหล่าขุนนางใหม่และผู้ลี้ภัยต่างประหม่าอย่างมาก การได้เห็นกองทัพรุกรานของอาณาจักรทะเลทรายด้วยตาตนเองนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าที่เคยได้ยินมาตราบเท่าที่นายพลอีกด้านหนึ่งโบกมือไปข้างหน้าและทหารมัมลุกและมีดพร้าหลายพันนายก็พุ่งไปข้างหน้ามีอะไรป้องกันเมืองเล็กๆแห่งเวสวินนี้ได้บ้าง ในกรณีนี้ทำไมชาวเมืองเวสไวทาวถึงยังดูร่าเริงและตื่นเต้นอยู่ พวกเขาไม่กลัวเลยเหรอบารอนนูโอลอหลุนถึงกับเริ่มท่องบทสวดสายลมอันเชี่ยวกรากถ้าเขาท่องตอนนี้เขาไม่ต้องรีบร้อนดังนั้นเขาสามารถร่ายสายลมอันรวดเร็วได้ในไม่ช้า ร็อบบียิ้มบนรถเข็นของเขาและมองไปที่กองทัพที่อยู่ตรงข้ามเขา เขาจะไม่ขยับหากศัตรูไม่ขยับ เขาแค่พูดแปลกๆ อีกฝ่ายไม่ได้ส่งคนมาเกลี้ยกล่อมให้ฉันยอมจำนนเลยหรือไง บาทหลวงเอลซี่กระซิบว่าไม่จำเป็นต้องเกลี้ยกล่อมให้เรายอมจำนน เขารู้ว่าเขาทำไม่ได้เพราะเป็นเรื่องปกติที่ต่างประเทศจะทำสงครามและเข่นฆ่าชาวเมืองหลังจากเมืองถูกทำลาย ไม่มีใครยอมจำนนแต่สู้เพื่อตายหรือหนี ช่างดุร้าย ในเวลานี้นายพลที่อยู่อีกด้านหนึ่งก็โบกมือและออกคำสั่ง แต่เขาอยู่ไกลเกินไปที่จะได้ยิน จากนั้นหมอผีก็กระโดดขึ้นไปบนกลองหนังใบใหญ่ซึ่งใหญ่กว่าผู้ชาย และหมอผีก็กระโดดไปรอบๆบนกลองและเท้าของเขาก็กลายเป็นไม้ตีกลอง แต่ละหยดตกลงไปพร้อมกับโน้ต ดง เสียงนั้นไม่เป็นที่พอใจและน่าขยะแขยงอย่างยิ่ง และทำให้ผู้คนรู้สึกคลื่นไส้และสับสนเล็กน้อย มีเพียงนักบวชแห่งศาสนจักรแห่งความมืดเท่านั้นที่ไม่หวั่นไหว มันเป็นเสียงปีศาจ อีกฝ่ายต้องการรบกวนเราด้วยเสียงนี้ บาทหลวงเอลซี่อุทาน พาลาดินใช้รัศมีศักดิ์สิทธิ์